ครับ วันนี้เรามาเล่น Brawl Stars นะครับ ทีนี้มันเป็นซีซั่นใหม่ เรามาเก็บแต้มกันดีกว่านะฮะ โอ้ย เอ่อ เอาอะไรดีอะ Win with สองร้อย ห้าร้อย อันนี้ยี่สิบ ยี่สิบชั่วโมงทั้งคู่นะฮะ Win สาม battles with Shelly อันนี้ damage เอาสาม battle ก่อนดีกว่าง่ายดี นะ
Let's go get him.
ลองดู นะครับส่วนด่านเอาอะไรดี Win ห้า battles knockout เอานี่ดีกว่า solo โอ้ duo กับ solo แหม Shelly นี่ต้องน่าจะดูโอดีกว่าไหม ไม่ง่ายนะเนี่ย อ่ะเก็บไปก่อนไม่เป็นไร นะฮะฟรีได้อะไรฮะเก็บแต้ม โอเคได้ Shelly พอดี อันนี้อาโจเล่น มาสักระยะนะฮะพอดีว่าคิดได้ว่าเอ๊ะ เล่นไปด้วยเล่นคลิปไปด้วยดีกว่า จะได้แบบไม่เบื่อ อ่าโอเค ก็อัปเดต Shelly ดีกว่านะนะครับอัปเกรด
Let's go get him.
แปดร้อยมีอยู่ เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเสื้อเป็น Princess อ้าวด่านโซโล่แล้วกันครับ เอ๊ะแต่ Shelly โซโล่ก็ไม่ง่ายนะ ดูโอยังว่าง่ายกว่าตายง่ายเอาดูโอแล้วกันนะครับ นะฮะเล่นยากนะครับ เพราะปืนไม่ค่อยแรงอ่ะแต่ส่วนตัวนะรู้สึกไม่ มันไม่ค่อยแรงอ่ะ มา
Let's go get him.
เดี๋ยวเดินช้าอีก โอ้มี speed พิเศษฮะ อ้าวเนี่ยปัญหาเกมนี้เน็ตหลุดตลอด เน็ตบ้าเน็ตอะไรหลุดตลอดเลย
Fantástico!
โอ้โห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  มีตัวบางตัวซ่อนอยู่นี่ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ เนี่ยหลุดอีกละ จะตายเพราะเน็ตหลุดเนี่ยไม่เคยพัฒนาไม่เคยปรับปรุงเลย อ่าเราได้
Player one, get ready.
เปลี่ยนมาใช้ ปิด Wi-Fi ดีกว่า กลับมาตายเนี่ยทำไงเนี่ย นี่ teamwork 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 เหลือสี่ตัว เหลือสี่ทีม โอ้โหไม่รอดฮะ โดนซะแล้ว เหลือสี่ทีมนี่ยังชนะอยู่ไหมเนี่ย นี่ไง นี่ไง เหลือสามทีม โอเค มีสิทธิ์ชนะ เย้ โอ้ เรียบร้อยครับ โอ้โห ชนะเลย ที่หนึ่ง อ่า ชนะหนึ่งครับ เอาอีกสองแมตช์มา play again ไม่รู้เราจะคู่กับใครนะครับ เห็นไหม ปัญหาเกมเนี่ยเน็ตเน็ตเน็ตชอบหลุด ว่าเป็นปัญหาเกมนะไม่ใช่มันเป็นปัญหาของเน็ตของตัวเองอะ เล่นเกมอื่นไม่เห็นมีปัญหาเลยนี่ขนาดใช้ ห้าจี นะ Wi-Fi อันนี้ไฟที่หอพักนะครับ
Let's do this.
แก่แล้วแต่อยู่หออยู่หอพักอยู่ครับเด็กๆ หอพักที่ทำงาน หรือว่าทำงานต่างจังหวัด เลยอยู่หอ ตาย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 นี้ก่อนนี้ก่อนนี้ก่อน นี้ก่อนนี้ก่อน นี้ก่อน อ่านี้ก่อนนี้ก่อน เอาตัวรอดครับเป็นยอด เป็นยอดคนแล้ว ไม่เป็นไรนี่เพื่อนมาละ นี่ อ้าว เพื่อนเราออกแล้วเหรอฮะ ไม่ไม่เผื่อเลยเหรอว่าจะกลับมาเนี่ย โอ้ย เพื่อนไม่เผื่อใจเลยครับ อ่ามาละมาละแหมนึกว่านึกว่าเลิกเล่นไปซะแล้วเนี่ย เล็งเล็งเล็ง อืม แหมอย่างน้อยที่สามก็ชนะอยู่ละมั้ง อ่า อ่าเรียบร้อย อ่ะ ก็ชนะแหละแม่ <laughs> นะครับ นี่เป็นเทคนิค เป็นเทคนิคสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราได้ point แรกครับ
Let's go get him.
เก็บเละเก็บเวลก่อน เก็บเวลก่อน นะ เวลเยอะ ปืนก็แรงครับโอ้ย ปืนคล้ายๆกันนะ ถือว่าทรงพลังนะ ยิงด้วยกันเนี่ย แยกอยู่ไม่ได้นะ อย่าเพิ่งห้าวนะ ใจเย็นนาย อย่าเพิ่งห้าว แต่เราห้าวก็ได้วะ นี่ไง เห็นไหม รวมพลังเรารุนแรงครับ อ่า ไป อุ้ย อะไรเนี่ย โดนลูกหลงเฉยเลย เฮ้ย เฮ้ย เหลือสองทีมเหลือสองทีม โอ้ เก็บเก็บกันหรือเปล่าเก็บไว้อ๋อ แหม ไม่เป็นไร ก็คือชนะครับ หนึ่งในสองก็ชนะแล้ว ได้ไปแล้วครับ ออกนะฮะ
Let's do this.
ได้ไปแล้วครับ โอ้โห มาดูรางวัลกันได้อะไรบ้าง ไอ้ยา ต้อง activate เหรอ อยากได้ข้างบนเหมือนกันนะครับ สิบสี่ coin Gear Scrap เก้า power point โอเค โอ้โห ได้ทั้งสามอันเลย Gear Token ไปทำอะไรเพิ่มความเร็ว power point ฮะแปด อือหือ ไม่ธรรมดา ทีนี้เนี่ย ข้างบนเนี่ยนะฮะ ถ้าอยากได้เนี่ยต้อง activate เนี่ยดูซิ
Okay,
activate กี่บาท
challenge accepted.
Brawl Brawl Pass กับ Brawl Pass Bundle มันต่างตรงไหนอ่ะ
Okay, challenge accepted.
โห แหม
Okay, challenge accepted. Okay, challenge accepted.
Unlock Brawl Pass Reward and Extra Quest Brawl Pass แล้วก็แปด Tire นิดเดียวเองอ่ะ อ๋อ ซื้ออีก สามสิบ บาทก็ได้แล้วนะ ใช่ป่ะ หรือเปล่า ซื้ออีก สามสิบ บาทก็ได้ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวขอดูซิ
Okay,
เพราะตอนนี้เรามี
challenge accepted.
อ๋อไม่ได้ สามสิบ ก็ไม่ได้ ต้องซื้อ แปดสิบ ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ไม่ ไม่ ไม่แพงนะ แต่ก็ อ่ะ เดี๋ยว ขอใช้เวลาตัดสินใจนะครับ ดูซิ ตอนนี้เป็นไงบ้างนะครับ อัปเกรดมีเยอะฮะ แต่ว่าต้องเก็บตังค์ฮะ ถึงจะอัปเกรดได้ โอเคครับ เหลือ เหลืออะไรอีก เหลือ quest อะไรอีกนะ เหลือ quest Duo กับ โซโล่กับ Duo นะครับ แล้วก็ใช้ อ่า Colt นะครับ Colt หนึ่งหมื่นหนึ่งแสนว่ะ หนึ่งแสนหกหมื่น point นะครับ ของ เอ่อ อัตราที่ damage นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งใช้โรซ่านะครับ ให้ชนะ ห้า แมตช์นะ ถ้าโรซ่าเนี่ย คงต้องจับคู่กับอันนี้
Okay,
นะฮะ
challenge accepted.
อ้าว ทำไมไม่ได้อะ อ๋อ ต้องใช้ Brawl Pass อ่า อันนี้จำกัดครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอไปตัดสินใจก่อน เดี๋ยวก็ว่ากันว่าจะ อ่า ซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ โอเค โอเคครับ งั้นคลิปนี้เป็นคลิปแรกสำหรับเกม Brawl Stars นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ จะทำ Quest ให้ดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาก่อนไปก่อน สวัสดีครับ